สวัสดีครับเชฟโหน่งกินเที่ยว วันนี้จะมาทำตามคำขอของ เอฟ ซี นะครับ ขอมาหลายวันแล้วครับ บะหมี่ <coughs> เกี๊ยวต้มยำติดคออีกอะขอจิบน้ำกระเจี๊ยบครับ บะหมี่เกี๊ยวต้มยำนะครับทำง่ายๆนะครับวันนี้น้ำซุปก็จะใช้เป็น น้ำซุปผงปรุงรสเลยนะครับมาดูเครื่องนะครับ อ่อยค่อยชั่วหน่อย เส้นหมี่นะครับเส้นหมี่ทั่วไปนะครับอันนี้ก็เป็นไส้เกี๊ยวครับก็เชฟก็ตีแล้วนะครับอันนี้ก็ใส่ชูรส รสดี ซอสฝาเขียว พริกไทยน้ำมันหอยนะครับตีให้เข้ากัน แผ่นเกี๊ยวเดี๋ยวจะห่อครับกระเทียมไว้เจียวครับมะนาวเอาไว้ใส่ถั่วลิสงเดี๋ยวคั่วครับ เชฟจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะจะตัดให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ทำง่ายๆแคบหมูครับแล้วอันนี้เป็นหมูเดี๋ยวจะเอาไปต้มนะครับ มีถั่วฝักยาวครับคะน้าครับ มีสลัดครับ ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งนะครับ ไปครับไปเตรียมเครื่องกันครับ เดี๋ยวเชฟจะไปเจียวกระเทียมกับเอาถั่วลิสงนี่ไปคั่วก่อนนะครับ วิธีห่อเกี๊ยวนะครับอันนี้แผ่นเกี๊ยวนะครับ เอาเนื้อหมูมาครับ สบายสบายสไตล์เชฟโหน่งนะครับ แล้วแตะน้ำนะครับ นี่ครับ ปิดครับ นี่ครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเชฟห่อเกี๊ยวก่อนนะครับ ตอนนี้เชฟก็เตรียมเครื่องครบหมดแล้วนะครับมีเกี๊ยวที่เชฟห่อเรียบร้อยแล้วนะครับ หมูสามชั้นเอ้ยหมูสามชั้นว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจิบน้ำกระเจี๊ยบนิดนึงหมูสามชั้นนะ ค่อยยังชั่ว หมูสับรวนนะครับ หมูชิ้นต้มสุกซอยเรียบร้อย อันนี้เครื่องต้มยำต้องมีนะครับ ต้นหอมผักชีต้องใส่ผักชีฝรั่งนะครับแล้วก็ใส่ผักชีผักกระปืน สลัดสวยๆครับ คะน้าปอกแล้วก็ซอยเฉียงๆนะครับ ถั่วฝักยาวก็ซอยเฉียงๆนะครับ ถั่วลิสงก็คั่วมาเรียบร้อยครับคั่วมาอย่างดีเลยครับหอม แคบหมูครับ กระเทียมเจียวครับ นี่ครับ เครื่องก๋วยเตี๋ยวใครว่ายากครับ ง่ายนิดเดียว เรามาดูส่วนของน้ำซุปนะครับ ใครว่าก๋วยเตี๋ยวต้องต้มหม้อน้ำซุปหม้อใหญ่ๆ เชฟจะต้มหม้อหม้อที่เราใส่ไอ้มาม่าเนี่ยนะให้ดูนะครับ เอาละครับ มาดูน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวครับ กาสักสองถ้วยนะครับ เอาสักสองถ้วยพอ ผงปรุงรสครับ ถ้าใครไม่มีก็เอาซุปก้อนใส่ก็ได้นะครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสฝาเขียวครับ น้ำมันหอยครับ ไม่เสียเวลาเชฟจะใส่ตังฉ่ายไปเลยนะครับ อันนี้นะครับ สูตรที่ไม่มีใครเขาบอกกันนะครับ อันนี้มีขายนะครับ ทั่วไปนะครับ นี่ครับ น้ำกระเทียมดองนะครับ ใส่น้ำกระเทียมดองมาหนึ่งช้อนครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวครับ ทำง่ายกินได้อร่อยด้วยตามสไตล์เชฟโหน่งครับ เดี๋ยวไปตั้งไฟครับ เรียบร้อยแล้วครับ น้ำซุปเชฟโหน่งครับ ถ้าใครที่ว่าจะทำหม้อใหญ่ๆหน่อยก็ซื้อซุปข้อกระดูกหมูมาใส่นะครับ แล้วก็ เพิ่มเครื่องพวกนี้เข้าไป แล้วไอเนี่ย เชฟก็บอกให้มันมีขายทั่วไปเนาะ ในห้างก็มีขายครับ น้ำหอมดองเนี่ย แล้วก็ซื้อไอ้เครื่องปรุง ซุปก๋วยเตี๋ยวครับ ซองละยี่สิบบาทในห้างก็มีขายนะครับ เอามาใส่นะครับ แล้วก็ซื้อ หัวไชเท้าใส่รากผักชีใส่ นะครับ แค่นี้จบข่าวไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเชฟจะเอานี่ไปทอดนะครับ เชฟจะทอดสักสี่ห้าตัวพอครับ พอทานเอา ไปครับลวกก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันเลยครับ ตอนนี้น้ำลวกเราก็เดือดแล้วนะครับ ส่วน น้ำซุปเราก็โอเคแล้วเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะลวก ก่อนเลย ผักคะน้ากับ ถั่วฝักยาวครับ เดี๋ยววันนี้เชฟจะเอาสักสองก้อนเลยนะ เชฟรู้สึกว่าหิวข้าว โอเคเอาแล้วครับขึ้น อย่านานครับเดี๋ยวมันจะเหี่ยว เส้นหมี่นะครับ เราทำกินเองครับไม่ต้องล้มไม่ต้องล้างอะไรมันนะครับ เชฟเอาสองก้อนนะครับ เอาละครับได้แล้วครับเส้นใสๆแล้วครับ ขึ้นครับ เอาแล้วนะครับ หลังจากเชฟทอดของ เรียบร้อยลวกบะหมี่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำซุปกันเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ พริกป่นครับ น้ำตาล ชูรสครับ นี่น้ำซุปร้อนๆเลยครับ พริกไทยครับ ยังไม่ต้องไปใส่เยอะนะครับเดี๋ยวเรามีเครื่องปรุงอยู่นะครับ น้ำปลาครับ กระเทียมเจียวครับ ผักครับ หมูสับครับ หมูชิ้นครับ น้ำส้มครับ เหมือนจะขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง มาแล้วครับถั่วลิสงป่นครับ ใส่ไปนิดก่อนหนึ่งครับเดี๋ยวเราเอาใส่ทีหลังได้นะครับโอ้ยโอ้ยขอโทษครับ ถั่วลิสงป่นนะครับเดี๋ยวเราใส่เพิ่มได้ครับ น้ำซุปครับ สองก้อนก็ใช้สักสามทัพพีนะครับ เผื่อหน่อยดีกว่า เผื่อมันแซ่บเวอร์ นี่ครับ นี่คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำครับ ขนาดแท้ครับ เพื่อความชัวร์คนเครื่องให้เข้ากันอีกทีนะครับ ขอชิมก่อนนะครับ ให้เครื่องมันเข้ากันดีก่อนนะครับ เครื่องมันละลายก่อนนะครับ เชฟชิมก่อนนะครับ จางส้มครับ โอเค เรียบร้อยครับ นี่เลยนะครับ สูตรต้มยำนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ บะหมี่เกี๊ยวต้มยำครับ เดี๋ยวขาดเหลืออะไรรสชาติเนี่ย เราเติมได้นะครับ เพราะว่ามะนาวเรายังไม่ได้บีบเข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับ บะหมี่เกี๊ยวต้มยำของเชฟโหน่งกินเที่ยวครับ เมนูง่ายๆครับที่เพื่อนๆขอมานะครับ ทำง่ายกินได้อร่อยด้วยตามสไตล์เชฟโหน่งนะครับ ถั่วลิสงยังมีนะครับ เติมเพิ่มได้แค่หมูยังไม่ได้ใส่นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวนั่งทานข้าวด้วยกันกับเชฟครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับบะหมี่เกี๊ยว ต้มยำ สูตรสไตล์เชฟโหน่งนะครับทำง่ายกินได้อร่อยด้วย ถ้ายังเผ็ดไม่พอ เดี๋ยวเติมพริกป่นนะครับ น้ำส้ม ดองครับ เราดองคนเดียวนะครับ น้ำปลา พริกไทยครับ ถั่วลิสงครับคั่วใหม่ๆนะครับ คั่วใหม่ๆหอมๆนะครับ เติมได้นะครับ กระเทียมเจียวเจียวใหม่ๆนะครับ เกี๊ยวทอดคนเดียวครับ แคบหมูครับ ถ้ายังเปรี้ยวไม่พอ บีบมะนาวใส่เพิ่มครับ นี่ครับ หอมมากครับ หอมน่าทานมาก เดี๋ยวถ้าบีบมะนาวเข้าไปใส่นี่รับรองอร่อยแน่นอนครับ เดี๋ยวนั่งทานข้าวด้วยกันกับเชฟครับ บะหมี่เกี๊ยวต้มยำรสแซ่บครับ ทานกับบรรยากาศใกล้ฝนจะตกนี่นะครับ แคบหมูหอมๆครับ แคบหมูใหม่ๆครับ